สวัสดีครับเพื่อนๆยังอยู่ที่อยุธยาอยู่นะครับ บริเวณนี้เรียกว่า วัดพระราม หลังจากที่ซื้อตั๋วเข้ามานะครับก็เดินเลาะๆดู ก็คล้ายๆกับวัดพระศรีแผ่นเพชรนะคือคล้ายในที่หมายถึงว่า ในการโดนเผาทำลาย นะครับ คนไทยซื้อตั๋ว10 บาทนะครับชาวต่างชาติก็ประมาณ 50-60 นี่แหละ เป็นวัดที่แบบ ตั้งอยู่บนเกาะ ที่รายล้อมไปด้วยน้ำนะ ตามที่ผมสังเกตดู พระปรางองค์นี้ แต่ตอนที่พม่าเข้ามา ล้อมกรุงศรีตอนนั้น ถ้าเราเจรจาได้ก็คงจะดีแบบเจรจา สงบศึกอะไรสักอย่างเนี่ยเหมือนในยุคสมัยเนี้ย อันนี้ก็เป็นแนวความคิดของผมเองอีกนั่นแหละครับก็คือในสมัยนั้นคนก็ยังอาจจะป่าเถื่อนอยู่ก็เป็นไปได้ก็อาจจะแบบเฮ้ยไม่ฟังอ่ะกูจะเอามึงอย่างเดียวกูจะอยากได้ทองของมึงอะไรเงี้ยคงประมาณนั้นน่ะมั้งได้ยังไง อาจจะใช่ก็ดูดิโอ้โหเสียดาย กำแพงล้อมวัด นี่คงจะเป็นเสานะครับเสาเก่าแล้วก็ น่าจะมีไม้ ขึ้นไปนะ เพราะว่าดูลักษณะเป็นไม้ขึ้นแล้วก็แท่นพระพุทธรูปอะไรต่างๆคงไม่เหลือเพราะว่ามันผ่านมา200 กว่าปีแล้วเนาะก็คงจะถูกโจรกรรมจาก ฝีมือ นักล่าสมบัติด้วยแหละแล้วก็ตอนที่เสียกรุงใหม่ๆก็พม่าก็ขนเอาไป น่าจะ <coughs> ถือว่าเกลี้ยงอะนะเพราะกว่าจะพระเจ้าตากก็จะมา <coughs> จะเข้ามาตี คืนได้ก็ใช้เวลาอยู่นานพอสมควร มีนกกางเขนป่าด้วย นี่ก็จะเป็นกำแพงล้อมรอบวัด ส่วนนั้นก็จะเป็นน้ำนะฮะ ให้น้ำ ใต้พระปรางนี่ก็น่าจะมี <coughs> อะไรหลงเหลืออยู่มั้ง หรือยังไงอาจจะมี ของเก่าอยู่ใต้แผ่นดินเนี่ยน่าจะมีอยู่ จะเดินเข้าไปข้างใน ดูสิ คล้ายๆกัน อิฐก้อนใหญ่นะ โอ้โหถ้าไม่ล่มสลายอยุธยาไม่ล่มสลายในเมืองแห่งนี้เขายังแบบ เจดีย์คงจะหุ้มไปด้วยทองเต็มไปหมดแล้ว แล้วการขยายผังเมือง ในยุคนี้ก็คงจะแบบ ถือว่าเป็นที่เมืองหลวงที่แบบ สุดอลังการเลยแหละ จะเดินเข้าไปข้างใน สิ่งปลูกสร้างที่เป็นไม้ โครงสร้างที่เป็นไม้ น่าจะโดนเผาทำลายจนหมดแล้วเนาะ ในตอนนั้นนะ ตามวัดอย่างเงี้ยก็คงจะ ถูกปล้น ต้องใช้คำว่าปล้นดีกว่าเพราะว่า พม่าเขาเข้ามาตีแล้วเขาเข้ามา ร่อนทองอ่ะไม่ใช่ร่อนทองเขาเรียกอะไร เอาไฟเผาอ่ะถลุงใช่ไหม ถลุงทองคำออกจากพระพุทธรูปบางพระพุทธรูปก็อาจจะแบบยกไปทั้งองค์ก็เป็นไปได้ใส่เกวียนใส่ช้างลากไป ยอด200 กว่าปี เดี๋ยวเดินไปทางนู้นดีกว่า ตรงนี้มีเจดีย์4องค์เรียงกัน <coughs> ทางเดินข้างในนี่สมัยก่อนสมัยที่ยังไม่โดนเผานะครับถ้าสมบูรณ์แล้วก็น่าจะเป็นหลังคาขึ้นเนาะ เป็นหลังคาไม้อย่างเงี้ย หลังคาไม้ขึ้น แต่ข้างในนี่คือฐานพระพุทธรูป หลงเหลือไว้นิดๆหน่อยๆนะ พระพุทธรูป เป็นฐาน เหลือแต่คล้ายๆน่าจะเป็น เข่า ตรงนู้นก็เป็นพระพุทธรูปเป็นฐานใหญ่ แต่โดนเอาไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าใครเอาไปนะ <laughs> อาจจะเป็นพม่าหรืออาจจะถูกโจรกรรมหรืออาจจะเป็น <coughs> ในยุค สร้างกรุงรัตนโกสินทร์ใหม่อาจจะมา หรือถอนเอาไปไว้ในเมืองหลวงก็เป็นไปได้ วัดพระราม ตรงนี้ก็ฐานพระพุทธรูป ฐานพระพุทธรูปแล้วก็ฐานพระพุทธรูป อ๋อมีฐานพระพุทธรูปทุกสี่มุมนี่นะ แถวแถวนี้ ความเป็น ถ้ายังหลงเหลืออยู่คงจะมีแต่พระพุทธรูปนั่งนะ ปรางต่างๆในพระพุทธรูปเนี่ยสังเกตดูดิ <coughs> ยังคงหลงเหลือหินอยู่ มีต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นด้วย อายุไม่รู้กี่เท่าไหร่ ถ้าพูดได้อาจจะย้อนอยากจะไปถามนะเป็นยังไงบ้างในยุคนั้น <laughs> เนี่ย ทางเดิน นี่ก็จะ ในตอนที่ยังไม่ถูกเผาก็คงจะเป็นหลังคาขึ้นนะเนาะ เป็นหลังคาขึ้น เป็นหลังคาขึ้นแล้วก็ใต้หลังคาก็จะมี พระพุทธรูปนั่งเรียงรายกันอย่างนี้นะครับอันนี้คือจินตนาการไปตาม รูปลักษณะที่คิดว่าน่าจะเป็นไปนะ <coughs> จริงๆข้อมูลเขาก็มีนะแต่ว่าผม เข้ามาแล้วผมก็ซื้อตั๋วแล้วเข้ามาเลย ทุกมุมของทางเดินเนี่ยจะมี ลักษณะแบบฐานพระพุทธรูป ฐานพระพุทธรูป โดนทำลายไปแล้วเนาะ <coughs> โอเค จะเป็น คล้ายๆอุโบสถเนาะ ก็คงไม่แตกต่างกันจากตรงนู้นใช่เป็น เอ๊ะทำไมทางเข้ามันเล็กๆ เดี๋ยวไปดูก่อน ทางเข้าก็ไม่สูงนะ อ๋อนี่มีการบูรณะ อ๋อเดินเข้ามาปุ๊บจินตนาการไปตามกัน จึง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 เดินเข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็นฐานพระพุทธรูป หายสาบสูญไปแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นที่โล่งกว้างหรือไม่ก็อาจจะเป็นไม้ ค้ำยันขึ้นไปก็เป็นไปได้แล้วก็ไปสู่หลังคาข้างบน หลังคาน่าจะสโลปลง ทรงปัญญา โอเคโอ้ข้างในตรงนี้มีบ่อด้วย <coughs> เดินเข้ามาอ๋อนี่ มีรอยคล้ายๆว่า รอยไม้ รอยอะไรเนี่ย ไม่ใช่รอยไม้เดี๋ยวรอยบุ๋มๆลงไปอย่างนี้เขาเรียกรอยอะไร ยอดอ่ะ เดินมาข้างหลัง เขาก็ออกประตูหลังมาทางนี้ จินตนาการไม่ถูกเลยบางจุด ถ้าไม่โดนทำลายนี่แบบ โอ้โหสุดยอดอ่ะ โอเค คลิปนี้ วัดพระราม อยุธยา เดี๋ยวก็ไปตามต่อ คลิป ถัดไปนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อ ขอนั่งพักก่อนตอนนี้แดดร้อนละ ใต้ต้นไม้ต้นนี้ต้นใหญ่นะ ต้นนี้ อ๋อต้นไม้นี่น่าจะมาทีหลัง น่าจะเกิดทีหลังของ สถานที่นะเพราะว่า ดูสังเกตอะต้นไม้มันอยู่ข้างใน <coughs> จะได้เนาะอยุธยาผังเมืองดีนะมีน้ำมีอะไรคลองหลายคลอง โอเคขอบคุณมากมายครับเพื่อนๆที่ติดตาม ฝาก Subscribe ฝากไลค์แชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากมายครับติดตามชมคลิปต่อไปไปไป